Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now.
โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Dead by Daylight บน พี ซี อีกแล้วเนาะหลังจากคลิปที่แล้วที่ผมบอกไปว่าเป็นคลิปสุดท้ายแล้ว อันนี้ผมไปเห็นเอ่อกระแสในกลุ่ม Dead by Daylight ใน พี ซี นะครับผมเขาบอกว่า rank ต่ำเจอ rank สูง rank สูงเจอ rank ต่ำอะไรอย่างนี้ ผมก็เลยอยากรู้ว่ามันจริงหรือเปล่า อยากมาลองกับตัวเองนะครับผมเนาะ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตจัดเซต add-on ก่อนนะครับผมเอาบิงไกไป แล้วก็ recharge เร็วนะครับผม เอาโมลี่ไปด้วยแล้วกัน มา ไม่ต้องเอาไปแล้วกันขี้เกียจ เดี๋ยวน้องจะหาว่าผมกลัวแพ้อีก โอเคกดเริ่มกันเลย ผมอยากรู้ว่าในกลุ่มเนี่ยที่เขาเจอกันบ่อยๆเนี่ยเออมันจะแบบเจอทุกตาเลยไหมแบบเจอแรงแดงอันนี้ผมแรงแปดนะครับผม แรงม่วงเนาะ จะเจอแรงอะไรแรงหนึ่งเหรอหรือยังไงต้องรอดูก่อน คือผมบางทีผมก็สงสารเพื่อนผมบางคนนะเขาเล่นแบบโอ้โห เล่นฆาตกรรู้แพ้ทุกตาเลยครับผมเล่นเซอร์ก็ไม่รอดเหมือนกันเนาะ คือแบบเขาเพิ่งเล่นอ่ะแล้วแบบเจอแรงแดงแรงหนึ่งที่ผมไปเห็นที่มานั่งเล่นคอมอยู่นะมันเจอแรงหนึ่ง แรงสองแรงหนึ่ง แรงสามเออคือแบบเพื่อนมันเพิ่งเล่น Trapper อ่ะเออผมก็สงสารมันนะมันมันเพิ่งซื้อมาเล่นไงแต่ว่ามันเจออย่างเงี้ยมันเลิกเล่นเลยเจอไปตาเดียวเอ้ยสองตาสองตาผมเห็นมันนั่งเล่นสองตาเจออย่างนี้เลย ผมก็สงสารมันอ่ะไม่รู้จะทำไงดี โอเคนี้ด่านโรงพยาบาลนะครับผมเนาะ ก็ไม่รู้ว่า The Nurse ของผมในนี้จะรอดหรือเปล่า ไปกันเลย มา แรงแดงเหรอวะ นี่ไม่น่าใช่แรงแดงแล้วแบบนี้เนี่ย วิ่งไปไหนแล้วเนี่ย เอา วิ่งไม่ขึ้นว่ะ นี่ไม่ใช่แรงแดงหรอกมั้งเนี่ยพวกเนี้ย อันนี้น่าจะแรงต่ำหมดเลยมั้งเนี่ย แรงแดงไม่น่าเล่นแบบนี้หรอก โอ้โหแล้วเสา อยู่อย่างไกล หลุดไหมเนี่ย หลุดนะเนี่ย ปล่อยไปหลุดผมไม่สนใจหรอก เสาไม่อยู่ใกล้กันเลยหลุดก็ตีล้มใหม่ ตายยากเหรอ หรือว่าผมตีพลาดเอง เดี๋ยวขอเดินดูดีๆก่อน ไม่ถึง เฮ้ยส่องไฟฉายเหรอวะ นั่งปั่นต่อท้าทายได้เลยได้เลยแรงแดงเราห้าหรือเปล่าเราอะใช่ไหม ไหนขอดูดิ อยู่แถวนี้นะเสียง ข้างบน ไม่ใช่ข้างบนอยู่ข้างล่างวะลงมาแล้วมั้ง เสียงอยู่ซ้ายมือ เห็นละเห็นละ ขอเขาเดิมเครื่องก่อน แรงแรงแดงแล้วห้าวรังแกฆาตกรเหรอวะอยู่ไหนวะ เมื่อกี้มันวิ่งออกไปฝั่งนู้นนะ กลับมาแล้วเหรอ ห้าวรังแกคนอื่นเหรอวะ ที่ผมมาเล่นไม่ใช่แล้วนะสงสารเพื่อน อยู่ไหนวะเนี่ย แรงแดงแล้วห้าวแทนที่จะสงสารว่าแบบสุ่มไม่โอเคแต่ว่าบางคนในกลุ่มก็ซ่าๆก็มีนะโอ้โหกระจอกก็ได้กระจอกดูแรงดิเออ มันสมดุลไหมล่ะ กระตุกนิดนึงเมื่อกี้ ด่านนี้ต้องเดินหน่อยนะเพราะว่ามันมองไม่ค่อยเห็นนะ บิงไปก็เสียเปล่าอยู่ดี น่าจะไปช่วยเพื่อนละ บิงติดไปหน่อยเมื่อกี้ เครื่องตรงนี้จะเสร็จแล้ว อุ้ยกระตุกเลยขออภัยด้วย กระตุกนิดนึงนะขออภัยหน่อยนะครับผม ด่านนี้อาจจะต้องเดินหน่อยนะเออมันมองยากนะครับผมผมมองไม่ค่อยเห็นไง เฮ้ยโอ้โหเกือบละ เอา วิ่งไม่ไป วิ่งบักครับผม เอา เอาอีกแล้ว บิงบัก มีแขวนแถวๆนี้ไหมเออแถวๆนี้อุ้ยโดนไม้โดนไม้ กระทืบเครื่องก่อนมันจะเสร็จละ เสร็จแล้วด้วยเครื่องเนี้ย ผมต้องคุมโซนเครื่องนั้นก่อนเพราะว่ามันจะไอ้นี่ละมันจะเสร็จละ มันจะกลับมาปั่นเมื่อกี้เสียง ให้มันลดไปก่อนเครื่องนี้ อยู่แถวนี้นะเนี่ย อาจจะมีกระตุกกระตุกบ้างขออภัยด้วยนะครับผมเนาะ เพื่อนผมอยากจะเล่นเดดบายกับผมก็ไม่ได้เล่นเพราะเจอพวกแรงแดงรังแกเนี่ย เก่งจังเลยรังแกแรงต่ำเนี่ย อุ้ยไม่ถึงว่ะ เก่งเกินรังแกพวกแรงต่ำอ่ะ อุ้ยไม่โดนว่ะ รังแกแรงต่ำมาเก่งอย่างเลยพวกเนี้ยดูดิจะแรงอะไร รังแกแรงต่ำไอ้พวกเนี้ย ไม่รู้ว่าไอ้พวกนี้จะไปรังแกใครหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย หลายคนโดนรังแกเพราะระบบสุ่มแรงที่ผู้พัฒนาปรับไม่โอเคเนี่ย ข้อดีมันก็มีอยู่แหละแต่ว่าข้อดีก็คือเราได้ฝึกกับคนโหดๆแต่ว่าถ้ามันเจอพวกบูลลี่อย่างเงี้ย แรงยี่สิบอย่างเงี้ยเขาเพิ่งเข้ามาเล่นอ่ะ เขาอาจจะเสียกำลังใจในการเล่นคนเล่นก็จะน้อยลงครับผมเพราะว่าเจอแต่พวก toxic ไม่รู้ว่าเขาจะปรับเท่าไหร่แต่ก่อนมันก็เป็นแบบนี้แหละสุ่มแรงอ่ะแต่ว่าเหมือนอัปเดตมาแล้วมันหนักกว่าเดิมปะ เห็นในกลุ่มนะ ขอดูแรงหน่อยว่าขนาดไหนขอดูดิ มีแรงยี่สิบคนหนึ่งแรงแดงสอง อืมอันเนี้ยถือว่าสมดุลอยู่มั้ง โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะเท่านี้แหละ หรือว่าผมยังไม่เจอพวกตระกูลแรงแดงวะแบบมาเป็นแถบอะไรอย่างนี้ อันนี้เจอแค่ ผู้เล่นใหม่มั้ง เออผู้เล่นใหม่หนึ่งคนเนาะ น่าจะผู้เล่นใหม่แล้วก็แรงห้าแรงสี่แรงสี่นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็ เดี๋ยวผมจะลองไปเล่นนอกรอบดูอีกรอบนึงว่ามันจะเจอพวกแรงแดงแบบเป็นแถบไหมเออ ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับผม ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ให้ผมด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกเลย สำหรับวันนี้นะครับผมผมขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ละกัน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม ไปละ